Subaru Forester ใหม่ พร้อม EyeSight 4.0 เปิดมุมมองให้กว้างกว่าที่เคย แก้เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อยและอาการคัน น้ำมันตรากุ้งคู่
เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้เรามาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าคุณลุงอายุ 60 กว่าปีเนี่ยนะครับเป็นข้าราชการเกษียณออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับถูกหนุ่มหัวร้อนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเอาเหล็กแป๊บเนี่ยไล่ตีจนได้รับบาดเจ็บหนักสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากแค่ว่าคุณลุงเนี่ยนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วมันอาจจะช้าไปสักหน่อยอาจจะกีดขวางทางรถของหนุ่มที่ขับรถเก๋งมาเนี่ยนะครับแต่สาเหตุแค่นี้เนี่ยนะคนเรามันถึงขนาดจะทุบจะตีกัน
ค่ะ ค่ะ นั่นสิ
นี่ถึงคือถ้ามันโดนตีนโดนอวัยวะสำคัญกว่านี้เนี่ยเหล็กแป๊บอ่ะมันฆ่าคนได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยงงว่า
ค่ะ
ทำไมหัวร้อนขนาดนี้นะอันนี้ก็เพิ่งเข้าหน้าร้อนมาไม่กี่วันนะฮะอย่าเพิ่งใจร้อนตามฤดูกาลขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะเอาภาพเหตุการณ์เนี่ยมาโพสต์พร้อมกับบรรยายเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพ่อของเขาอายุกว่า 60 ปีโดนชายปริศนานะครับทำร้ายร่างกายโดยอ้างว่าพ่อของตนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ช้าครับ แล้วก็ขวางทางทำให้คู่กรณีไม่พอใจจึงใช้แป๊บเหล็กเนี่ยนะครับทุบตีจนได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบริเวณถนนประชาอุทิศระหว่างซอย 14 ถึง 16 แขวงและเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานครอย่างนี้ก็มีแหละฮะคุณผู้ชมครับขี่รถช้าขวางทางไม่พอใจคว้าเหล็กแป๊บมาฟาดหัว